สวัสดีครับพี่น้อง มาต้มปลาทูนำกัน วันหยุด ต้มปลาทูมาแต่ใกล้ๆ ทะเลมันถืกพี่น้อง ปลาทู 100 หนึ่งได้หกตัว เตี้ยตัวใหญ่ ต้มแบบเล้งนะ ต้มซีฟู้ดพี่น้อง บักนาว กินไปคุยกันไปพี่น้อง <coughs> สำหรับก่อนที่กินกับเบรกก่อน คลิปไก่กับมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ค่อยเฮ็ดบัดนี้ ค่อยๆ เฮ็ดไปพี่น้อง กินไปนำเฮ็ดไปนำ บางเทื่อเฮ็ด มันก็ละเว้าสู่ฟังหลายแล้ว บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็บ่ประสบความสำเร็จ พัฒนาไก่ก็ได้ เป๊กก่อนพี่น้อง ซิมน้ำต้มก่อน บ่ส้มปานใดพี่น้อง ใส่บักนาวใหญ่ เนี่ย บักนาวใหญ่ ผมหาไปปลูกบ้านอยู่ บ่ได้พันธุ์พี่น้อง โอ้ย จวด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  สุดยอดบักนาวใหญ่ ใส่ที่ราดเลยพี่น้อง ราดเลย ปึ๊บ สิแซ่บอร่อย มื้อนี้มาคุยเรื่องนั่นพี่น้อง กินไปนำ จริงๆ ก็สิเฮ็ดคลิปเรียวๆ น่ะ แต่ว่ามันก็ติดเหลืองหลายคลิปก็ได้ เวลาเฮาเว้าท่าทางก็มันติดเหลืองพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไป ติดเหลืองก็เฮ็ดไปให้ฟังไป ซิม หลังจากเทนี่ใส่ แซ่บครับพี่น้อง ซีฟู้ด ใส่อีก ใส่อีก ต้มเล้ง ต้มเล้ง ต้มเล้งปลาทู หรือซีฟู้ดล่ะพี่น้อง คุยเรื่องอันพัฒนาไก่ก๋อยซุมื้อนี่ แนวทางซุมื้อนี่พี่น้อง เอาไว้สู้กับม้าล้อ กับพวกที่หน้าหงอนหรือสู้กันไป เราต้องผสมจั่งใดนะ ผสมให้มันสิคือแต่ก่อนบ่ได้เด้พี่น้องซุมื้อนี่ เพราะหน้าหงอนหรือม้าล้อซุมื้อนี้มันเก่ง มันบิดหนี เวลาสิขึ้นหลังเข้าปีก หน้าหงอนมันบิด ยืนแกนในบิดหนี บิดหนีนะ บัดนี้เราผสมเพื่อสู้ แต่คำว่าพี่น้องมันแซ่บ ตักออกมาเป็นโตเลย เราผสมเพื่อสิไว้สู้กับพม่าซุมื้อเนี่ย คือเฮาต้องผสมคิดค้นไปนำ มันจั่งค่อยสู้กับพม่าได้ พม่าเพิ่นก็พัฒนาหนี สิมาขึ้นหลังคือเก่าบ่ได้เด้พี่น้อง ไก่เชิงไก่ก๋อยมาขึ้นหลังคือเก่าบ่ได้แล้ว มันต้องคือ ต้องผสมให้มีสองแผล คือมณีแดงตะกี้พี่น้อง แผลศอกนำ โยนอัดศอกแล้วค่อยขึ้นหลังซี้แหมพี่น้อง หาแม่ที่ตีศอกมาผสมกับพ่อทุบหลัง บาดนี้เฮาก็ลูกออกมาเฮาก็มาเช็คเบิ่ง เก็บว่ามันตีศอกแล้วขึ้นหลังบ่นะ แต่ว่าคันไก่มันลงเล้าดีๆ มันก็ได้ ไก่แม่ ลงเล้าดีๆ มันก็ได้ สำหรับผู้พัฒนาเชิง ไก่ให้มีลำประชิดนำ ลำประชิดกับ ตีศอกก็คือตีสามเหลี่ยมแหละพี่น้อง คือแบบสมัยก่อนมณีแดงมันตีหลังกับตีศอก จำ แซ่บ ค่อยๆ พัฒนากันไปพี่น้อง น้องนุ่งมือใหม่ รากหญ้าเฮาก็ได้ พยายามมัก ไก่เฮาขาดอิหยังเอามาเติม เฮาต้องทันนำ ทันว่าไก่ซุมื้อนี้มันตีเชิงใดเชิงใด ที่เพิ่นตีเงินล้านกันน่ะ เฮาก็มาพัฒนา เอาแม่ตีศอกหรือ <coughs> พ่อตีศอก แม่ตีหลังซี้ มาใส่กัน ลูกมาก็มาเช็คเบิ่ง มันสิลง บางโตมันสิลงเลย ไก่มีห้าโต เดี๋ยวเฮาเช็คเบิ่ง บางโตมันสิตีศอกสลับหลังเลย ตีศอกแล้วขึ้นหลังซี้ ไก่ห้าตัว ยีนโครโมโซมมันบ่คือกัน เฮาก็เก็บเอาตัวแม่มันไว้ พู้นน่ะ เฮาสิพัฒนาชั้นลูกต่อไปพี่น้อง ชั้นลูกมันน่ะ หามาเติมเอา เฮาสิได้ดี พัฒนาไก่จั่งซั้นล่ะ ไปนั่นไป แต่ว่าผมมันพัฒนาไก่สายยืดแกนในแน่นๆ หมุน แบบว่าไก่เชิงเข้าปีกก็หมุนพม่า มันตีได้ทุก ตีเชิงกับตีพม่าได้หมดนะ ที่ผมพัฒนาอยู่ ผู้ใดอยากได้ไก่แม่สาว ไก่หนุ่มก็กำลังหลายพี่น้องเนี่ยนะ ทักเข้ามา คุยกันไป แนวทางการพัฒนาไก่สำหรับเอฟซีน้องๆ มือใหม่ ที่มาเว้าสู่ฟังนี่ผมก็พัฒนา มันประสบความสำเร็จ ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าผมเฮ็ดแล้ว ไก่ผมที่ยืนแกนในดิน บิดตี เอี้ยวตี เปิดปีกหมุนน่ะ ตีกับเชิง ไปตีอยู่บางเลน ประสบความสำเร็จ ไปตีร้านหลายโตพี่น้อง ที่เพิ่นส่งข่าว ที่ผมเฮ็ดน่ะ คลิปตะกี้ผมก็เว้าสู่ฟังแล้วว่าพัฒนาจั่งใด แนวทางการพัฒนาไก่ เอาส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ